กระจังหน้านะคะของฟอร์ดไม่กองแกงนะคะมีน้ำหนักพลาสติกอ่ะนะคะมีไฟข้อไฟนะคะตัับข้อไฟทำทรงเข้ารูปเป็นทรงซีแคมใหญ่นะคะซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อแบบดำด้านมีขนาดใหญ่ประมาณ7นิ้วนะคะ สติกเกอร์ลวดลายทรงสปอร์ตอ่ามาที่เบดแล็ของ a ออเป็นเรกก้านะคะทั้งขัดยาวมายันข้างหลังนะคะสามารถใส่ของได้เยอะมากค่ะอันนี้ แนวแอด e n นเจอร์ฟอร์ดเอลเตอบโจทย์ให้แล้วนะคะที่มีวารันตีให้พร้อมเข้ากันกับตัวรถข้อไฟท้ายด้วยนะคะรวมถึงข้อไฟท้ายด้วยแต่งทรงแบบนี้มาจากฟอร์ดไ a i แ a n ดมีสครับเทปมาให้ ตอนนี้ทางฟอร์ดจัดโปรโมชั่นนะคะดาว25%เนะคะผ่อน4ปีดอกเบี้ย0.99ชุดแต่งทั้งหมดที่ถ่ายไปเมื่อกี้มูลค่ารวมแล้วนะคะ50,000กว่าบาทตอนนี้ฟอร์ดไทยแลนด์จัดโปรโมชั่นอยู่ที่20,000บาทนะคะเพิ่มจาก1,58,000้บาทเพิ่ม20,000ืนจะได้ชุดแต่งนี้เลยนะคะ